สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ขออนุญาตทำคลิปสั้นๆสอบถามความเห็นของพี่น้องที่ ร่วมแนวทางต่อสู้นะ มดแดงล้มช้างมหาวิทยาลัยประชาชน นะครับที่ได้ติดตามกันมา คือทางข้างหน้าเนี่ยเป็นจังหวะที่ นะ ถือว่าสำคัญมากเป็นหัวหัวเลี้ยวหัวต่อของการเมืองไทย ประชาชนเนี่ยถ้าสู้จริงโอกาสชนะเนี่ยแล้วเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเมืองเนี่ยมันได้เลยนะ แต่ถ้าสู้ไม่จริงไปกันเรื่อยๆเนี่ยนะ เอ่อความไม่แน่นอนเนี่ยมันน่ากังวลฮะ ตัวแปรต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะฝั่งเราก็มีตัวแปรแต่ว่าเวลาที่ผ่านมาเป็นสิบ สิบปีเนี่ยเห็นเลยว่าตัวแปรเนี่ยมันมีแต่นะอย่างเงี้ย ผมเห็น คลิปนะการทะเลาะกันการมีเรื่องกันว่างั้นเถอะ นะครับ กรณีพิพาทกันระหว่าง คุณต้อมนะที่เป็นยุทธภูมิหรือเปล่านะ ที่เป็นผู้กำกับ ภาพยนตร์อดีตหรือว่าอาจจะกำกับด้วย แล้วก็มาอยู่ฝั่งเราเนี่ยแหละแล้วก็คุณรัชนกศรีนอกซึ่ง นะที่เมื่อวันก่อนผมเอ่ยถึงในคลิป ก็มีการทะเลาะกัน แล้วมันเกิดเรื่องต่างๆอีกมากมายที่ผมได้เห็นนะฮะ เรามองว่าเป็นเรื่องธรรมดาก็ได้นะเรื่องการต่างกันทะเลาะกันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา แต่เรื่องที่มันไม่ค่อยธรรมดาคือ นะการที่เราถูกปิดกั้นอย่างหนักนะหนักมากๆนั่นหนึ่ง สองก็คือการที่พวกเราที่ ร่วมต่อสู้เนี่ยสักแต่สู้แล้วสู้ไม่จริง ผมเองมีความรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าไม่ทำอะไรเพื่อเป็นการ กระตุ้นให้พี่น้องทำงานจริงจังเนี่ยนะ แรงที่ผมออกไปเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์เต็มที่ นะครับ คลิปเนี่ยถ้าไม่ใช่เรื่องมันๆก็มีคนบอกมาเนี่ยเอาพูดเรื่องมันๆพูดอย่างนั้นอย่างนี้เอาละผมจะทำหน้าที่ในส่วนนั้น แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะถามพี่น้องว่าถ้าผมจะเสนอความเห็นว่า คลิปทุกคลิปที่ผมออกมาเนี่ยซึ่งผมก็จะรับผิดชอบทำให้มันสั้นกระชับแล้วก็ดีที่สุดเนี่ยนะ ที่เป็นคลิปการเมือง ถ้าพี่น้องนะ ช่วยกันทำให้มันถึง ห้าหมื่น วิวเนี่ยทุกครั้งนะคลิปล่าสุดเนี่ยผมถึงจะมีคลิปการเมืองอันใหม่ออกมา ถ้าตราบใดที่คลิปการเมืองอันเก่า ยังมีคนดูไม่ถึงเนี่ย ผมก็พักผ่อนไปก่อน แล้วถ้าผมนะมีความรู้สึกว่ามีอะไรอยากจะแบ่งปันเนี่ยผมก็จะนะเช่นภาษาอังกฤษอย่างอะไรเงี้ยเรื่องชีวิตทั่วไปเนี่ยก็จะเอามา ตามที่เวลาอำนวยแต่คลิปการเมืองเนี่ยจะพูดต่อ ก็ต่อเมื่อพี่น้อง นะทำยอดวิวช่วยกันไปหาคนมาดูนะ นะครับให้มันถึง ห้าหมื่น อย่างเงี้ยมันเป็นการทำงานร่วมกันนะผมผลิตเนื้อหาพี่น้องไปนะโฆษณา นะถ้าสมมุติผมผลิตไม่ดีพี่น้องไม่ทำงานจริงก็ผมก็สมควรจะจบนะ จบวิธีของการทำคลิปไว้เสียแค่แค่เท่านี้นะ เพราะมันไม่เกิดประโยชน์มันมันสิบปีเนี่ยต้องพิจารณาแล้วนะว่าไปข้างหน้าถ้าได้ในเรทนี้เนี่ยช่วยอะไรไม่ได้ แล้ว ความคิดความอ่านนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ให้ให้แล้วนะครับคนที่ไม่เห็นประโยชน์นี่เราไม่ว่ากันนะ คนที่นะไม่ชอบสไตล์ไม่ชอบนะเนื้อหาสาระไม่เชื่ออะไรเงี้ยเราเราไม่เกี่ยวกันนะ แต่คนที่เชื่อเนี่ย และผมก็เองก็เชื่อมั่นว่าถ้าปรับเนื้อหาสาระความกระชับ นะให้มันได้ดีๆเนี่ย นะหรือจะมีเทคนิคอะไรอื่นๆเนี่ย ถ้าพี่น้องนะเห็นเห็นร่วมกันนะว่าจะช่วยกันเนี่ยผมเองก็นะพร้อมจะลุยนะ ผมจะจัดการเรื่องเนื้อหาให้มันสั้นกระชับให้มันมีที่มาที่ไปแต่พี่น้องจะต้องสัญญากันก่อนว่า นะ จะช่วยกันจริงๆให้มันได้นะเอาอย่างนี้นะครับ ใต้คลิปเนี่ยนะ มี เอาเรียกว่าเป็น pledging กันแล้วกันนะเป็นการที่พี่น้อง ปฏิญาณตนว่า จะช่วยกันผลักดันเนี่ย ใต้คลิปอันนี้นะเราจะยังไม่นับให้เป็น ห้าหมื่น นะ ใต้คลิปอันนี้ ถ้าพี่น้องร่วมปฏิญาณว่าด็อกเตอร์เอาไงเอากัน นะเราอยากจะเห็นด็อกเตอร์จัดรายการเราจะต้องดึงคนมาให้ได้ถ้าไม่ได้ด็อกเตอร์ก็พักสบายๆไปเลยนะ ถ้าพี่น้องนะ อาสาสมัครว่านะงานนี้จะช่วยกันเนี่ยอยากให้พี่น้อง นะ พิมพ์ข้างล่างนะ เป็นเลขอะไรเดียวเลขสามก็แล้วกันนะสามนิ้วนะ ถ้ามันถึงถึงพันเนี่ยนะฮะ ถึงพันเนี่ย ก็แปลว่าหนึ่งคนเนี่ยนะ ถ้ามีคนชูสามนิ้วพันคนเนี่ยหนึ่งคนไปหามาห้าคนเนี่ยเราก็จะชัวร์แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะลองดูซิว่านะพี่น้องที่ชูสามนิ้วข้างล่างคลิปคลิปนี้เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเรามาตัดสินใจกันว่าจะเอายังไงต่อนะครับ เนี่ยผมเองก็ได้ไปสอบถามพี่น้องนะด้วยเหมือนกันว่าการจัดรายการเนี่ยถ้าสมมติผมจะให้พี่น้องนะมาช่วยกันทำเนี่ยนะช่วยกันหาคนมาดูคลิปเนี่ย ทำได้ไหมเนี่ยนะ พี่น้องคิดยังไงว่ากันเถอะนะก็ปรากฏว่าตอนนี้มีคนโหวตเนี่ยล่าสุดนะฮะณตอนนี้เลยเพิ่งจะเอาขึ้นเมื่อกี้ สองร้อยหกสิบเอ็ดคนนะฮะ บอกว่าเห็นด้วยสอนให้คนไทยหัดทำงานจริงจังไม่ใช่รอแต่ให้คนอื่นทำให้ มี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะประมาณหนึ่งในสี่นะ ไม่เห็นด้วยเพราะยังยังต้องการเสียงที่มีสาระลุ่มลึก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เกือบครึ่งนะ แล้วมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ บอกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น้อยนะ สองร้อยนี่ก็คือสิบสี่คนนะ สองร้อยห้าสิบนั่นก็อีกประมาณสี่คนนะ นะครับ สิบแปดคนนะเกือบยี่สิบคนนะบอกว่าเฮ้ยเองอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะเองไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอก <laughs> เอาต่อไปนะ อ่าบอกว่าใจเย็นๆนะทำไงได้อะก็คนไทยมันแบบนี้เผด็จการมันก็บล็อกสุดๆนะก็แปลว่าให้ทำต่อ แล้วอันสุดท้ายก็อย่าไปไหนเลยนะด็อกเตอร์ขาดด็อกเตอร์สักคนหนึ่งเราจะเสียศูนย์พอสมควรเลยแหละนี่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาละนะ ใต้คลิปนี้ผมขอให้พี่น้องนะ พิจารณาว่า เวลานี้เนี่ย ต้องมาช่วยกันแล้วไหม แล้วท่านจะอาสาช่วยไหมนะ ก็แปลว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยจะต้องช่วยหาคนมาดูมาชมนอกเหนือจากตัวเองเนี่ยแล้วต้องให้ดูให้ชมจริงๆนะอย่างน้อยห้าคน ถ้าสมมติมีคนลงชื่อข้างใต้เนี่ยนะเริ่มต้นก่อนแสดงเจตนารมณ์ชูสามนิ้วเนี่ย แล้วท่านก็ไปหาให้ได้ห้าคนเนี่ยนะถ้าครบพันคนนี่ ถือว่าการตัดสินใจอย่างเงี้ยนะดี ดีแต่ถ้าไม่ครบแล้วก็นะที่สุดแล้วเนี่ยคนพี่น้องก็ไม่ทำงานอะไรเนี่ยแล้วก็ผมบอกว่าให้ถึง ห้าหมื่น ก่อนค่อยจัดนี่ผมอาจจะไม่ได้จัดรายการอีกเลยก็ได้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เสี่ยงเหมือนกันเพราะผมเองถ้าให้คำมั่นสัญญาอย่างนี้แล้วไม่ถึงผมก็ไม่จัดจริงๆนะ เอาอย่างนี้เอาเป็นว่านะ อยากจะดูซิว่าพี่น้องคิดเห็นยังไงแสดงความเห็นด้วยก็ได้ชูสามนิ้วถ้าคิดว่าจะช่วยหาคนให้ได้อย่างต่ำห้าคน มาดูจริงๆนะวิวจริงๆเลย นะเราต้องเอาเป็นวิทยาศาสตร์แล้วพี่น้องถ้าไม่ทำกันอย่างนี้เนี่ยผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเหี่ยวไปเองครับนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะเสียกันไปทั้งหมดซึ่งผมเองเนี่ยถ้าตัดใจแล้วผมตัดเลยหันหลังปุ๊บเนี่ยผมจะหันหลังแบบสุดๆเหมือนกัน นะเอาแบบสุดๆเลย แล้วก็จริงๆก็คงไม่ยากหรอกถ้าผมจะหันหลังเลยแต่ว่าแหมเสียดายตรงที่ว่ามันจุดสำคัญซะด้วยเนี่ยเอาเป็นว่าพี่น้องจะเอายังไงทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับพี่น้องแล้วล่ะนะโอเคนะครับแล้วพบกันสวัสดีครับ